สวัสดีครับ วันนี้ได้รับ ของมาจากทางจีนที่สั่งไปนะครับ โดยที่ ฝากให้น้องที่ที่จีนช่วยสั่งให้นะครับ เรามาดูกันว่ามันคืออะไรของเพิ่งส่งมาถึงวันนี้ แน่น ครับ มันคือไหลหนิงครับ เป็นรองเท้า ของประเทศจีนนะฮะเป็นรองเท้าชื่อดังของจีนชื่อไหลหนิง ตอนนั้นซื้อวันก่อนเพิ่งซื้อมาคู่หนึ่งที่ แอดมอสเป็นคน ทำร่วมกับไหลหนิง แต่อันนี้เป็นของไหลหนิงเลยนะฮะจากประเทศจีน ซึ่ง ดูในแคตตาล็อกแล้วก็สวยก็เลยฝากให้น้องช่วยออเดอร์ให้นะครับ น่าจะมาจากร้านเวลสปอร์ตซึ่งเอกสารตรงนี้ภาษาจีนล้วนๆ เราคงไม่ได้ใช้อะไรกับมันนะครับ เรามาดู ตัวรองเท้ากัน โอเค นี่คือ รองเท้านะครับที่สั่งมา ดูจากแคตตาล็อกแล้วสวยมากยังไม่เคยเห็นของจริง อันนี้ เราเราดูจากแคตตาล็อกแล้วก็เลือกแล้วก็สั่งมา ซึ่ง ของจริงสวยมาก สวยมากๆนะฮะ ลาย โอ้โห วัยรุ่นเลยนะฮะ สีสัน สวยงาม ไซส์ที่ซื้อมาอันนี้คือ แปดจุดห้า ใช่ไหม โอเค แปดจุดห้า ยู เอส นะครับ สี่สิบเอ็ด ครึ่งยูโรนะครับ ซึ่ง วัสดุก็ ดูดูดูแน่นหนาดีนะฮะ ใส่นุ่มใส่สบาย เพราะว่าอีกคู่หนึ่งซื้อมาก็ ก็ใส่สบายก็เลยสั่งนะครับ ดูจาก ดูจากวัสดุแล้วโอเคครับนะฮะของจีนราคาที่ซื้อมา ราคาในในในเว็บไซต์ที่สั่งซื้อมานี่คือแปดร้อยสามสิบเอ็ดหยวน ตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ ถ้าตีว่าเกือบเกือบห้าบาทก็ประมาณแปดประมาณ สี่พัน บาทนะฮะราคา สี่พัน บาทไม่รวมค่าส่งค่าส่งยังไม่รู้เท่าไหร่เพราะว่าให้น้องที่นู่นส่งให้ นะครับแต่ว่านี่คือค่าค่าของที่ซื้อจากทาง จีนนะครับ ก็ โอเคแพ็คมาข้างในมา ตรงนี้ควรจะตัดไหมควรจะต้องตัดนะ นะครับ สวยครับสวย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  นะฮะสวย ก็ ไม่แน่ใจว่าประเทศในในเมืองไทยมีร้านไรหนิงหรือเปล่านะฮะแต่ว่าอันนี้อันนี้เลยออเดอร์จากจีนมาซึ่ง ซึ่งสวยงามมากนะครับ ส่วนอันนี้เป็นคู่แรกที่ซื้อมาเมื่อ ไม่กี่วันที่ผ่านมา อันนี้ซื้อจากทางร้านแอดมอสเมืองไทยนะครับ เป็นไลหนิง แต่ว่าเป็น แอดมอสเป็นคนเป็นคนร่วมกับไลหนิงในการผลิต มั้งในการออกแบบหรือผมไม่แน่ใจ แต่ว่าอันนี้เป็น เป็นดีไซน์ที่คล้ายๆกัน ถ้าเกิดดูแล้วเนี่ยจะเห็นว่า ทรงเดียวกันนะครับ ต่างกันที่สีกับวัสดุ อันนี้เป็นสีน้ำเงินออกเรียบๆนะตัดด้วยสีน้ำตาลพื้นขาว ส่วนตัวนี้ สีสัน หลากหลาย อ ชอบดีไซน์เขาน้ำเงินตัดกับขาวสวยออกเหลืองออกมาค่อนข้างสวยงามนะครับ ก็ เข้าสู่วงการไลหนิง ไม่เคยคิดว่าใช้จะใช้รองเท้าไลหนิงมาก่อน ซึ่งปกติก็มีแต่ Nike Adidas ในเมืองไทย แต่ว่าอันนี้ ลองลองลองใช้คู่นี้แล้วชอบก็เลยสั่งคู่นี้มานะครับ ก็ใส่สบายฮะเดินสบายไม่ไม่หนักเบาค่อนข้างเบาดูเหมือนหนักแต่ว่าไม่หนักนะฮะเบามาก นะครับ โอเคครับ ก็ถ้าเกิดใครสนใจก็ลองเข้าไปดูใน เว็บไซต์ของ น่าจะเป็นอาลีบาบามั้งฮะที่เขาสั่งกัน นะฮะแต่ว่าไม่รู้จะสั่งน่าจะสั่งตรงมาที่เมืองไทยได้ผมไม่แน่ใจ แต่นี่คือให้น้องที่เมืองจีนสั่งให้ โอเคครับ จบการรีวิวครับ ขอบคุณครับ